ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันครับกับช่อง9 ไร่ 3 งานอาชีพบ้านนอกนะครับ วันนี้ครับ วันที่ 7 นะครับ 7 กันยายน ได้นำเป็ดไข่ตัวผู้นะครับ มาไว้เล้าด้านหลังที่ได้เตรียมล้อมไว้นะฮะ ไปเจอเป็ดขาวมาฮะ พวกหมู่กันนะ เมียเขารำคาญนะฮะว่าไม่มีเล้าที่รบกวนบ้านฮะก็เลย เขาขายให้มาฮะ ในราคาโลละ50 บาทฮะ3 ตัวก็5 โลฮะเป็นเงิน250 บาทนะฮะ ก็เลยเอามาปนไว้กับเป็ดตัวผู้ก่อนฮะ ก็ไม่รู้วิธีการเลี้ยงจะเป็นในแนวไหนนะครับ อย่างไรจะทำคลิป ให้ต่อเนื่องนะครับ ว่าการเลี้ยงมีปัญหาอะไรไหมประสบอะไรไหมนะครับ เพราะข้อมูลผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการเลี้ยงเป็ดมาก่อนเลยฮะ ก็ได้อาศัย ช่องพี่ๆฮะ เปิดดูแนวทางการเลี้ยง การรักษาโรคต่างๆนะฮะ ยังไงก็ฝากรบกวนนะครับ กดติดตามด้วยกันแล้วนะครับ มีข้อมูลแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ได้มาเลยนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ